สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีคุณผู้ชมสงสัยกันไหมครับ เวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย กล้องวงจรปิดข้างบ้านเสียตลอดครับเวลามีเรื่องครับ วันนี้อัปเดตเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดกันดีกว่าครับ การให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิด หรือที่เรียกว่า CCTV นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นทั่วโลกนะครับยอดการขยายตัวของกล้องวงจรปิดแบบเดิมๆทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 10-15% อย่างไรก็ตามครับเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดแบบใหม่ๆ ที่เขาเรียกว่า Network Camera เนี่ยกลับได้รับความนิยมสูงขึ้นกว่าครับขยายตัวได้ 25-30% เลยทีเดียว ล่าสุดนะครับในงาน Secure Tech Thailand 2013 ครับจัดอย่างใหญ่เลยครับจัดแสดงศักยภาพของกล้องวงจรปิดหลากหลายรูปแบบให้ได้ดูกันนะครับอย่างตัวนี้ครับ Mobotix นะครับให้ความสำคัญกับการปรับใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นด้วยการเชื่อมต่อภาพจากกล้องวงจรปิดเป็น network นะครับไปยังสมาร์ทโฟนเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถทราบเหตุผิดปกติที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดเพื่อแก้ไขได้ทันท่วงทีแม่คราวนี้ก็หมดห่วงนะครับเรื่องข้ออ้างที่เกิดเหตุร้ายทีดูภาพไม่ได้ที ระบบกล้องจะล่มกระทันหันไม่ได้ต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นการพัฒนาแบบ network เนี่ยนะครับมันจะเห็นกันหมดเลยครับชุมชนจะสามารถร่วมเป็นหูเป็นตาให้กับจุดที่ติดตั้งกล้องได้มากขึ้นรปภ.ยุคใหม่จะไม่ต้องออกไปตากแดดอีกแล้วใช้กล้องมันส่องแทนแล้วนั่งดูในห้องแอร์เย็นๆไงจ๊ะ Appsolutely แอปดีๆฟรีแน่นอน วันนี้นายอัจฉริยะมีแอปพลิเคชันที่ได้รับการพัฒนาและส่งเสริมโดยสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือ SIPA อย่างแอป Ookbee ร้านหนังสือดิจิทัลของไทยที่มีหนังสือและนิตยสารให้เลือกมากที่สุดในประเทศไทยตลอด 3 ปีที่ผ่านมาโดย Ookbee ในเวอร์ชันแอปนี้ทำหน้าที่เสมือนร้านขายหนังสือบนโลกออนไลน์เพื่อให้คุณดาวน์โหลดอีบุ๊กและ e-magazine กันอย่างจุใจอ๋อ Ookbee มาจากอีบุ๊กนั่นเองมีทั้งแจกฟรีและขายในราคาประหยัดสุดๆช่วยคุณประหยัดทั้งเงินทั้งแรงที่ต้องเดินไปแผงหนังสือและไม่ต้องใช้กระดาษสามารถซื้อเป็นรายเล่มหรือสมัครสมาชิกรายเดือนรายปีพร้อมฟีเจอร์สะดวกสะดวกอาทิค้นหาจากชื่อหนังสือนิตยสารหรือผู้แต่งอ่านได้ขณะที่กำลังดาวน์โหลดและรองรับ Account Ookbee ที่สามารถเก็บและอ่านหนังสือเดิมของคุณได้อีกด้วยโหลดฟรีบน iOS และ Android ส่วนค่าหนังสือมีทั้งโหลดฟรีและจ่ายเอง IT News เด็กพิเศษหรือออทิสติกที่มีความบกพร่องทางการพัฒนาการหรือการเรียนรู้ถือเป็นเด็กที่พ่อแม่ผู้ปกครองและครูต้องทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการเลี้ยงดูเอาใจใส่มากกว่าเด็กปกติทั่วๆไปเพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทักษะด้านต่างๆที่จะสามารถช่วยเหลือตนเองและดำรงชีวิตประจำวันในสังคมได้ทั่วโลกต่างพยายามสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อช่วยดูแลและส่งเสริมพัฒนาการของเด็กกลุ่มนี้ซึ่งในประเทศไทยสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือ SIPA ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ส่งเสริมให้นักศึกษาในโครงการบ่มเพาะและเตรียมความพร้อมบุคลากรเพื่อป้อนสู่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ปี 2556 เข้าร่วมพัฒนา Mobile Application ผ่านทางระบบปฏิบัติการ iOS Android และ Windows Phone สำหรับผู้ปกครองและแพทย์ผู้ดูแลเด็กพิเศษจากโรงเรียนกุลจินอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อช่วยสังเกตการการพัฒนาการของเด็กที่เป็นเด็กพิเศษโดยแอป KJ School Application ฉบับเบต้านี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้ฐานข้อมูลของโรงเรียนที่อยู่บนเว็บไซต์ กุลจิน-hy.com โดยถูกตั้งเป้าให้เป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาอาการป่วยของเด็กพิเศษโดยอนุญาตให้แพทย์และผู้ปกครองของเด็กแต่ละคนสามารถเห็นพัฒนาการของเด็กผ่านทางวิดีโอแบบเรียลไทม์เพื่อศึกษาพัฒนาการให้คำแนะนำในการรักษาปฏิบัติได้อย่างทันท่วงทีไม่จำกัดสถานที่และเวลาอีกทั้งยังช่วยลดเวลาค่าใช้จ่ายของโรงเรียนในการพาเด็กไปพบแพทย์รวมทั้งอนุญาตให้ผู้ปกครองเห็นพัฒนาการของเด็กวิธีการปฏิบัติของคณะครูต่อนักเรียนที่เป็นเด็กพิเศษในช่วงที่เด็กไม่รู้ตัวซึ่งจะแสดงให้เห็นพัฒนาการของเด็กอย่างแท้จริง เทคโนโลยีที่ดีนี่ก็หมายถึงการดูแลรักษาอุปกรณ์ให้ดีด้วยนะครับจะทำโครงการครั้งใดผู้ทำโครงการควรมีความจริงใจครับเทคโนโลยีมันถึงจะ work และใช้งานได้ตลอดไงล่ะครับสวัสดีครับ